หนังสือเสียง วันต่อวันกับพระเยซู เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดย มานาวิวัฒน์วิระยะ วันต่อวันกับพระเยซู บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน สู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขและการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ในทุกๆวันพระเยซูทรงเรียกให้เราเข้ามาหาพระองค์ แต่เราได้ยินพระองค์หรือไม่ บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วันที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของซาร่ายัง เมื่อเธอเลือกที่จะนั่งลงเงียบๆกับพระเจ้าพร้อมปากกาและกระดาษในมือ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่เปลี่ยนไปด้วยความรักที่พระเยซูตรัสกับเราในทุกๆวัน หากเพียงแต่เราจะฟังและพร้อมเดินไปกับพระองค์ วันต่อวัน สิบเก้า กุมภาพันธ์ ลูกเอ๋ย หากเจ้ากำลังรู้สึกหนักใจเพราะปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต และดูเหมือนว่าปัญหาเหล่านั้นจะเรียกร้องความสนใจของเจ้ามากขึ้นทุกที จงอย่ายอมแพ้ให้แก่ความต้องการนั้น เมื่อความทุกข์ยากลำบากในชีวิตย่างกรายเข้ามา จงแสวงหาอิสรภาพด้วยการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าด้วยกันกับเรา และระลึกถึงฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่ของเรา และอย่าลืมว่าเราคือผู้ใด จงนำคำอธิษฐานวิงวอนมาเข้าเฝ้าเราด้วยใจที่ถ่อมลง แล้วภาระหนักของเจ้าก็จะเบาลงเมื่อเจ้ามองมันภายใต้แสงสว่างแห่งการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเรียนรู้ที่จะเปรมปรีในเรา พระผู้ช่วยให้รอดของเจ้าได้ แม้ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จงพึ่งพาในเรา องค์เจ้านายผู้เป็นกำลังของเจ้า เราจะทำให้เท้าของเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย เพื่อให้เจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายได้ จากพระคัมภีร์อพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่ และฮาบากุกบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบเก้า ค่ะเรามาดูข้อพระคำของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ จากหนังสือพระคัมภีร์อพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่นะคะ พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่า ไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็นทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย และหนังสือพระคัมภีร์ฮาบากุกบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบเก้า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนามิได้เกิดอาหาร ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะรื่นเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเยโฮวาห์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปเสียงวันต่อวันกับพระเยซูในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ